ไหนถนัดสุดไปเลย
เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาสไลเดอร์นะครับ ลงนะครับเรียงคิวนะครับเดี๋ยว
อย่าเพิ่งจับเลยอ่ะ
จะไปก่อนเลยนะครับคนแรกนะครับโฟมตามครับ
เดี๋ยวพี่นี่กับมาเอง
พี่แจ็คนะครับพี่แจ็คตามนะครับที่สองครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ไม่สูงเท่าไหร่
โอ้โห
ว้าว ไม่สูงเท่าไหร่
เหี้ย
พ
ครั้งเดียวพอ
ลาดแล้วที่ขึ้นมา
เท่ากับตึกกี่ชั้นตอนนี้
โอ้น่าจะ3ชั้น
3 ชั้นได้นะ
นะ ตึก3ชั้นได้อยู่นะ ไปแล้ว เอายังพี่
ผมจะจำเหรอ
จำหรอก
นึกว่าจะจำฝั่งนู้นจำ
กูจะลงทางเดิม
ทางนี้แหละทางนี้แหละ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง
มันจะเกาะใช่ไหม
โอ้มีเชือกด้วยว่ะจะพันเชือกไหมเนี่ย
ไม่พันหรอก
เฮ้ย
เอาให้ลงตรงกลางให้ได้ก่อน
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมจับแน่นๆนะ
ไปแล้ว
พร้อมยังไม่มาได้
จับแน่นๆนะหน่อยนะน้องนะ ว้าว
เฮ้ยมาได้ยอมมาได้ยอม
ไปแล้วเอาแล้ว โอ้ ไป let's go ว้าว โอ้ ไม่รู้สึกเลย มันถึงเร็วมาก ไม่รู้สึกเลย ลงมาเลยมันถึงเร็วมาก ถามว่าเสียวไหม ไม่ทันได้เสียว มาพี่แจ็คมา ไม่ทันได้เสียว มาแล้วพี่แจ็ค
มาทำหน่อยทำหน่อย
อเดเค
โอ้โห สไลด์เหี้ยอะไรชันขนาดนี้ มันไม่ต้องล้มเลยเหรอ
เช็ดกล้องได้ป่ะพี่แจ็ค แป๊บนึงนะ
นี่ผู้ชายเนี่ยยังกลัวเลย
โอเคได้แล้ว มาเลยมาเลย เร็วไม่ทันได้เสียว ไม่ทัน
ดูคิวเขาเนี้ยแหละ
แล้วชอบอยู่แล้วซ้ำอ่ะ ซ้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ทันได้เสียว
เป็นไงบ้าง
สุดยอดโอ้โห คนพ่อคนแม่ชัน ง่ายกว่า
อันนี้ดีกว่าไม่รู้สึกเลยไม่เสียว
ไม่รู้สึกเลย ไม่รู้สึกเลย
ไม่ทันได้เสียว เร็วๆผมมา
โอ้กูโล่งใจ
อุ้ยจำน่ากลัวพี่
แต่จำไม่ได้เป็นไรนะ
ถ้าโดดแล้วขาลื่นมันก็พลิก
เออใช่พี่นี้ดีกว่านี้ปลอดภัยกว่า ทางนี้ไหนๆมาแล้วมา
ก็โอเคอยู่นะ
ได้อยู่นะ ถามว่าให้โดดอีกเอาไหม <laughs> ไม่เอาแล้ว
ลงทางเดิมนะโฟมกลัว
เฮ้ยคางเดิมเจ็บโฟมมันลื่น
ใช่ลื่นแล้วลื่นแล้วเจ็บเลย
มันเจ็บมันเป็นพลาสติก
มันวิวว่า
โดดมาไม่ตายหรอก เฮ้ยพี่ฝนอันนั้นมันที่จับโค้งนะมันเป็นเหมือนใต้ผา
เออ
ทางนี้
ไม่วิว
จริงๆตรงนี้ดีไม่วิว
มันไม่ไอ้นี่ขนาดนั้น
ฉี่แตกอะเนี่ย
เออเร็วๆมาทางนี้พอดีอ่ะลื่นพอดีฉี่แตกอ่ะ ผมลงมานี่เร็ว
ทางนั้นน่ากลัว
ผมมาเลย
แล้วมันจะไม่แตะได้ไหมน่ะไม่ได้เอาจริง
มาทางนี้ผม
ผมขาวไม่โดนนะ
เดี๋ยวถ้าเจ็บมานะ
ผมอันตรายตรงนั้นน่ะ
ผมเดี๋ยวเที่ยวไม่สนุก บอกตรงเนี้ยไม่เป็นไร
ขามันไม่โดนไอ้ตรงไอ้นี่
เออช่างมัน ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวมันแขนขาพลิกเจ็บ
ไม่น่าขึ้นมาเลยจริงๆแล้วอ่ะ
ลงมาพี่ฝนลงมาโชว์โฟม
หาย
เร็ว
กลัวยิ่งกว่าโฟมอีกตอน
<laughs> ลงมานี่ทางนี้
มันขาไม่ถึงไอ้นั่นน่ะ
ทางนั้นน่ะมันเป็นพลาสติกถ้าลื่นถลายอ่ะเจ็บ